มีรายงานว่ามีการค้นพบสิ่งมีชีวิตปริศนาบินโฉบไปโฉบมาทั่วประเทศ รูปทรงมันคล้ายไอ้นั่นเลยล่ะครับ
ก็ถ้าคุณน่ะไม่ใช่มืออาชีพแล้ว มันก็ต้องขายไม่ออกอยู่ดีอะ เย้ย เฮ้ย มันหายไปได้ไง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากระปูเกิดมีความนึกคิดแล้วหนีออกจากบ้านไป ถ้าเกิดจับกระปูตัวเองไม่ได้ภายใน6 วันแล้วก็มันจะสูญหายไปตลอดกาลเลยนะครับ เมื่อจ้า กระปูอยู่ไหนคุณรู้ดีที่สุดนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ขอทะเลาะหน่อยเด้ฉันโดนนายทิ้งไปทั้งที่ยังไม่ได้ทะเลาะเลย
ใครมาน่ะ
สามีคนก่อนนะคะ
อ๋อผัวเก่า
ใครเหรอ เพื่อนเก่าของแม่นะลูก อากิระ ไอเด็กบ้านี่
กระปูไม่อยากอยู่กับเราก็ปล่อยมันไป วางแผนการสร้าง 10 ปีเต็มๆ เพื่อให้เป็นหนังล่ากระปูที่สนุกที่สุด นี่คือความบันเทิงที่แหวกแนวสุดขีด POPRAN ปู๋ปิ๋วปิ้ววิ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 ว